คำหอมนะคะก็เป็นร้านอาหารไทยที่ซ่อนตัวอยู่ในมุมเล็กๆของโรงแรม Mövenpick BDMS นะคะ ซึ่งเป็นการรังสรรค์อาหารไทยแบบ Casual Fine Dining โดยเชฟเอียน เชฟเซเลบริตี้ของเมืองไทยค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรา book ที่นั่งเอาไว้แล้วเรียบร้อยสำหรับมื้อเย็นนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไป experience กันว่าดูซิว่ามันจะ unique และอร่อย และหอมทุกคำเหมือนชื่อร้านหรือเปล่า เดี๋ยวก่อนอื่นเราไปดูบรรยากาศร้านกันก่อนดีกว่าเนาะ ตรงด้านหน้านี้ก็จะเป็นในส่วนของผลิตภัณฑ์ที่ซื้อได้นะคะ จากร้านคำหอมนะคะ เป็นผลิตภัณฑ์จากร้านอาหารนี้จัดเป็น hamper ก็ได้นะคะ แอบเห็นโบชัวว่าจัดเป็น gift set หรืออะไรก็ได้นะคะอ่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูร้านข้างในกันเลย โอ้ยบรรยากาศร้านมันแบบ มันดูเป็นเหมือนแบบ ไทยร่วมสมัยเนาะมีความ decoration เป็นไทยๆมีภาพ art ไทยๆนะคะ แล้วก็มีโต๊ะ เยอะแยะเลย ร้านคำหอมของเชฟเอียนเนี่ยจะเป็น casual fine dining นะคะ อย่างที่เราแอบเห็นในเมนูแล้วเนี่ย เราก็จะพบว่าอาหารแต่ละอย่างเนี่ยเขาประดิษฐ์ประดอยมาก แล้ว ingredient แต่ละอย่างเนี่ยขอบอกเลยว่าเชฟเนี่ยคัดมาจากแหล่งที่ดีที่สุดในประเทศไทยอะไรเด็ด อะไรดังใน season นั้นนะเชฟก็จะเอามาทำแล้วก็รังสรรค์เป็นเมนูขึ้นมา นอกจากถ้าเราจะมาทานเป็นเหมือนแบบว่าเออเวลาทั่วไปปกติแบบนี้ มันก็จะมีเป็นอีเวนต์ด้วยนะคะ ที่ที่นี่เนี่ยชอบจัดอย่างเช่น Chef Table เนี่ยที่กำลังจะจัดเนี่ยจะเป็น Chef Table กับเหชมเครื่องคาวหวาน ก็จะเหมือนกับว่าเชฟก็จะมาทำเมนูพิเศษสำหรับธีมนั้นๆนะคะ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็เห็นว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะโปรโมทอยู่ใน Facebook ของร้านเนอะแล้วก็สามารถมี Early Bird บัตรอย่างถ้าเกิดมาเป็น Chef Table ในธีมล่าสุดอย่างกับเพจชมเครื่องข้าวหวานเนี่ย Early Bird เนี่ย สามพัน บวกบวกๆนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเรามาไม่ได้เป็นบัตร Early Bird เนี่ยจะเป็น สามพันห้าร้อย บวกบวกๆค่ะ ก็น่าสนใจมากสำหรับสาย foodie ที่ชอบทานอะไรใหม่ๆ experience กับอะไรใหม่ๆ เพราะว่าเชฟเอียนเนี่ยขึ้นชื่อว่าเชฟเอียนเนี่ยก็จะต้องมีความ creative อยู่แล้ว แล้วก็มันเป็นอาหารไทยค่ะทุกคน อาหารไทยที่ creative คิดว่ามันเป็นประสบการณ์ที่ต้องลองนะคะ ต้องลอง วันนี้เราลองมาทานมื้อกลางวันบ้าง หลังจากที่เราทานมื้อเย็นกันไปแล้ว มื้อกลางวันของที่นี่เนี่ยก็จะมีเมนูคล้ายๆมื้อเย็นนะคะ แต่ว่าสิ่งที่จะมีเพิ่มเติมมาเนี่ยจะเป็นเมนูที่เป็นเหมือนแบบอาหารจานเดียวอย่างผัดไทย ข้าวตังหน้าตั้ง หรือว่าพวกหมี่กะทิ เอ่อ ข้าวคลุกกะปิ ข้าวยำแดนใต้อะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยมาลองทานตอนกลางวันบ้าง มาถึงปุ๊บเนี่ยเขาก็เสิร์ฟ welcome drink เลยเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับน้ำราสเบอร์รี่นะคะ เป็นราสเบอร์รี่บวกมิโซะซุป บวกนมหมักๆรวมกันอะไรอย่างนี้ ก็งงอยู่นะคะว่ามันจะเข้ากันได้ยังไงเนาะ แต่มันเข้ากันแบบอูมามิมากเลยค่ะทุกคน ส่วนอันนี้ไม่ใช่ยานะคะ ไม่ใช่ยาก่อนอาหารนะคะ มันคือ มันคือผ้า นี่มันฟูขึ้นมาแล้ว <laughs> นี่ดิมันฟูขึ้นมาเลย เป็นผ้าเย็น อ๋อ แบบนี้เกือบเอาเข้าปากเป็นยาก่อนอาหารไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเมนูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างมื้อกลางวัน อันนี้จะเป็นเมนูอาหารกลางวันของร้านอาหารคำหอม ก็จะมีเป็นพวกข้าวผัด อาหารจานเดียวเนอะ ข้าวผัดรถไฟ ข้าวคลุกกะปิหวาน หมูหวาน มีกะทิกุ้งสด ข้าวยำแดนใต้ที่เขาบอกว่าใช้ปลาเค็มอินทรีนะคะ แกงมัสมั่นโรตี โอ้น่ากันน่ากินจังเลย มีข้าวต้มแห้ง ซีฟู้ด แล้วก็อันนี้เด็ดข้าวตังหน้าตั้ง วันนี้เราลองสั่งมาทานดูนะ ไก่ทอดคำหอมเสิร์ฟพร้อมข้าวเหนียว กระดูกหมูซอสฮังเล อันนี้จะเป็นยำแดนใต้ค่ะ เมนูเหล่านี้จะมีตอนเย็นด้วย ส่วนขนมหวานก็จะเหมือนช่วงกลางคืนนะคะ อันนี้จะเป็นสาลี่เค้กมะพร้าวเผากล้วยไข่เชื่อม ลอดช่องเปียกปูนไอศครีมกะทิมะพร้าวน้ำหอม ทองม้วนสดซอสส้มเขียวหวาน ส้มฉุนลอยแก้ว ข้าวเหนียวมะม่วง แล้วก็มีสาคูโบราณ Appetizer มาแล้วนะคะ ข้าวตังหน้าตั้ง เขาเสิร์ฟมากับข้าวเกรียบปลาอินทรีกับใบเหลียงเนาะ แล้วก็มีเป็น เอ่อ ข้าวขาวธรรมดา เป็นข้าวเกรียบข้าวขาวธรรมดานะคะ อันนี้ก็หอมกะทิมากเลย แล้วก็ดูกุ้งดิ อุ้ยกุ้งมันเยอะมากเลยนะเนี่ย ถ้าเมียวตักนี่พี่ก้าวจะอดกินไหม ลองง่ำแล้วนะ ง่ำแล้วนะ อืม กลิ่นดีมาก อร่อยมาก ไม่เคยกินข้าวตังอร่อยขนาดนี้เลยอ่ะ จริง ข้าวคลุกกะปิมาแล้วของพี่ก้าวส่วนของเมี่ยวอันนี้คือผัดไทยกุ้งกุ้งลายเสือ นี่โอ้ย มาแบบอลังการดาวล้านดู มาด้วยกุ้งลายเสือย่างหนึ่งตัวนะคะแล้วเขาบอกว่าในผัดไทยไข่สารทำมือเนี่ยยังมีกุ้งเผาอีกสองตัวเสิร์ฟมาพร้อมกับเครื่องเคียงตรงนี้ดูสิถั่วงอกเด็ดหางสะอาดสะอ้านมากน่าทานมากเลยค่ะ จากอาหารที่นี่เนี่ยจานใหญ่มากๆเลยนะคะในภาพเนี่ยคิดว่าจะมาแบบเล็กๆเนอะแต่ สั่งมาแล้วมันใหญ่มากเลยอะดูดิเทียบกับมืออะอาหารเขาเยอะมากจะกินหมดไหมเนี่ย อุ้ยเปิดมาข้างในเจอกุ้งอีกสองตัว กุ้งเผาอีกสองตัวนี่น่าทานมาก ไทยเส้นจันทร์ อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ บีบมะนาวนิดนึงนะมะนาวนิดนึง จานที่สองข้าวคลุกกะปิน่าทานจริงๆ ข้างล่างน่าจะเป็นข้าว ข้าวคลุกกะปิเราก็ต้องคลุกก่อนดิใช่ไหม เอาแล้วนะคลุกหมดเลยนะพี่เก้า โอ้ข้างล่างมันเป็นข้าวอันนี้เป็นเหมือนเป็นไข่ฟูๆนะ แล้วก็มีหมูหวาน มีกุนเชียงหมูหวาน โอ้ยน่ากินมากเลยอ่ะ เหมือนข้าวผัดไหม เหมือนไหมคะ น่าทานจังเลย ทานแล้วนะ ขอแย่งพี่ก้าวทานก่อนหนึ่งคำ เอาแบบมีหมูหวานด้วยมีกุนเชียงด้วย
รีวิวรสชาติด้วย
รีวิวด้วยเหรอ โอ้จะรีวิวเป็นไหมนะเพราะว่าปกติไม่ค่อยทาน ข้าวคลุกกะปิเท่าไหร่แต่ว่า จะลองดูนะคะ ทานแบบว่าในหนึ่งคำมีทุกๆอย่าง อืมกลิ่นหอมนะเนี่ยใครบอกว่ากะปิเหม็น อืมอันนี้อร่อย เป็นรสชาติที่มีหลายมิติมาก มันมันมันปกติไม่ค่อยชอบทานกะปิแต่อันเนี้ยหอมนะ ไม่เหม็นเลยแล้วก็ มีความกรุบกรอบของไข่ความสดของผักมีกลิ่นหอมหอม ของทุกๆอย่างแบบเข้ากันมาก แนะนำนะข้าวคลุกกะปิร้านนี้
เมนูข้าวคลุกกะปินะฮะเป็นเมนูที่ผมเป็นคนสั่งเองเลยนะครับ คือจริงๆแล้วข้าวคลุกกะปิมันต้องได้กลิ่นกะปิใช่ป่ะแต่ว่าตอนที่ผมเอามาดมเนี่ยมันก็ได้กลิ่นกะปินะแต่ว่าตอนที่เราเอาเข้าปากเนี่ยนะกลิ่นสัมผัสเนี่ยมันขึ้นมาเตะจมูกเลยมันมีกลิ่นหอมของดอกไม้ ก็นั่งนึกไปนึกมาว่ามันน่าจะเป็นดอกอะไรลืมไปเมื่อวันก่อนที่เรามาทานดินเนอร์กันเนี่ย พนักงานเขาบอกว่าที่นี่เนี่ยข้าวหอมมะลิเนี่ยเขาใช้น้ำที่แช่ดอกมะลิแล้วก็มาหุงข้าวมันเลยทำให้ข้าวเนี่ยมีกลิ่นหอมของดอกมะลิซึ่งมันแบบมันละมุนมากแล้วก็มันเหมือนแบบเราทานขนมหวานเลยอ่ะแต่มันไม่มีกลิ่นกะปินะถ้าเราไม่ได้ดมมันเป็นอีกเมนูหนึ่งที่แบบน่าทานมากถ้าเพื่อนท่านไหนมาที่คำหอมเนี่ยเมนูนี้ผมแนะนำเลยจริงๆนะว่าอร่อยมากจริงครับ
ที่นี่นะก่อนจะมาเป็นอาหารคาวอาหารหวานแต่ละชนิดเนี่ยเหมือนเมี่ยวสังเกตว่าเขาจะเสิร์ฟเครื่องดื่มมาเหมือนแบบให้เป็นการแบบล้างปากก่อน แบบ prelim ก่อนที่จะไปแบบรอบต่อไปเดี๋ยวอย่างเรากำลังรอขนมนะเขาก็เสิร์ฟมาเป็นตัวนี้ให้ทานนะคะก็เออดีรู้สึก เหมือนเป็นการเตรียมว่าโอเคฉันกำลังจะเปลี่ยนจากอาหารคาวเป็นอาหารหวานแล้วนะเตรียมตัวด้วยนะคุณกระเพาะอาหารอะไรประมาณนี้อาหารเขาเอาอันนี้มาให้เรานะคะเป็นเหมือนกับเป็น complimentary drink จริงๆแล้วมันคือ caramelized Thai rum นะคะซึ่งเป็นอาหารเออซึ่งเป็น drink ตอนเย็นนะคะที่ใช้แสงโสมแต่ว่าเนื่องด้วยว่าเรามาทานเป็น lunch เขาเลยไม่ได้ใช้มาเป็นแบบแอลกอฮอล์นะวิมันค่อนข้างที่จะแบบ ดูดิไม่ค่อยขยับ <laughs> ตัวนี้เนี่ย อุ๊ยกลิ่นหอมเหมือนคัสตาร์ดเค้กเลยอ่ะ อันนี้มีส่วนประกอบของ มะนาวเนาะแล้วก็เอ่อน้ำตาลคาราเมลแล้วก็ไข่ขาวไม่น่าละกลิ่นมันเหมือนแบบ สังขยา คัสตาร์ดหอมๆ กินนะกินได้ปะ อร่อยมากเลยเหมือนกินขนมอ่ะ ดีมากกลิ่นก็ดีรสชาติก็ดีมันเปรี้ยวๆหวานๆ เหมือนกินขนมเลยอะเลย เออดีอันนี้ดีจริงๆพี่ก้าวลองดิ ลอดช่องเปียกปูนน้ำอบควันเทียนโอเค ยังไม่จบนะคะทุกคนมีราดอันนี้ด้วย เอ้า
หอมจังเลยหอมควันเทียน
ใช่หอมมากเลย
เปียกขนมเปียกปูนนะคะมาทำเป็นตัวลอดช่องค่ะ แล้วก็ด้านข้างค่ะจะเป็นไอศกรีมกะทิค่ะ
อ๋อ
แล้วก็
อืม
อ่าข้างๆสีขาวๆจะเป็นตัวอ่า ลูกชิดค่ะแล้วก็ลูกตาล
ปาดด้วยทองคำเปลว สิบแปดเค
ไหนไม่มี
เนี่ย นี่จริงๆเนี่ย
อะไรอยู่ข้างนู้นเหรอ โอเค
อะไรครับ
แล้วก็อันนี้ค่ะจะเป็นส้มฉุนค่ะในน้ำอ่าอันนี้จะมีเป็นอ่าเราจะใช้เปลือกส้มซ่าค่ะมา infuse ค่ะมา infuse กับตัวน้ำเชื่อมค่ะ นะคะ
ส้มฉุนคืออะไรคะ
ส้มฉุนค่ะจะเหมือนเราจะเอาตัวเปลือกอะค่ะมา infuse กับตัวน้ำน้ำเชื่อมค่ะเพื่อให้มีกลิ่นเหมือนกลิ่นเป็นกลิ่นส้มอะไรเงี้ยค่ะเลยเรียกว่าเป็นส้มฉุนส่วนอ่าผลไม้ที่อ่าหลักๆเลยที่ต้องมีของส้มฉุนนะคะก็จะมีเป็นลำไยค่ะมีสาเอมีลิ้นจี่ค่ะมีเป็นตัว อ่าสละค่ะแล้วก็มีตัวส้มค่ะ
ค่ะ น่าทานจังเลย ใช้น้องเขาทำงานไม่ต้องพูด อันนี้นะคะจะเป็นลอดช่องเปียกปูน กะทิ มะพร้าวอะไรสักอย่าง <laughs> คือเขาจะเอาขนมเปียกปูนเนี่ยมาทำเป็นลอดช่องเนี่ยเสิร์ฟมาพร้อมกับไอศครีมมะพร้าวกะทิ อบควันเทียนหอมๆ เมื่อกี้ตอนส่ง ตอนเสิร์ฟนะคะโอ้จะบอกว่าหอมมากเลยนะ อืมกลิ่นดี อืม นี่ก็อร่อยมาก ตัวลอดช่องมันแบบ ไม่หวานเกินไปแล้วแบบ ไอศครีมมะพร้าวกะทิที่ทานคู่กันกับ อันเนี้ยในหนึ่งคำอ่ะ กับน้ำ กะทิอบควันเทียนที่เขาแบบให้มานะ อร่อยมาก หอมมาก มี after taste ที่ดีมากๆ เดี๋ยวเรามาลองทานส้มฉุนกันนะคะ อันนี้เป็นเมนูที่เมลแบบว่าอยากทานมาก เพราะมันหาทานไม่ง่ายเลยนะคะ แต่เมลขอเริ่มที่ลิ้นจี่ผลไม้ที่ชอบที่สุด นี่ส้มฉุน ฉุนฉุนส้มฉุนฉุนไหมนะ อืมกลิ่นมัน refreshing มาก อร่อย สดชื่น สุดๆ อาหารไทยเนี่ยพอทานของคาวเสร็จแล้วมาต่อด้วยของหวานนี่เป็นอะไรที่สุดยอดมากเหมือน เหมือนมันแบบ finish เหมือนแบบ complete ได้ดีนะคะ แล้วก็การทานอาหารที่มันแบบ ตบท้ายด้วยอะไรที่ refreshing แบบนี้เนี่ย บอกเลยว่า คุณจะต้องการอะไรอีกในชีวิตอะนอกจากของอร่อยอะใช่ไหม ก็เรียกได้ว่าคำหอมเป็นอีกหนึ่ง option สำหรับ lunch ที่ดีในกรุงเทพนะคะ อาหารไทยแบบประณีต แล้วก็จะเปลี่ยนเมนูไปเรื่อยๆตาม season ด้วยวัตถุดิบที่ดีในแต่ละพื้นที่ของประเทศไทยที่เชฟเอียนเลือกมา บรรจงรังสรรค์เป็นเมนูให้เราได้ทานนะคะ ก็ คำหอมนะคะที่ Movenpick BDMS Wellness นะคะ ก่อนจากกันนะคะ อย่าลืมกด subscribe ติดตามเราสองคนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย